กราบเท้าคุณพ่อชาวฟรีไฟทั้งหลายผมGURITARวันนี้ก็อยู่ในภารกิจ เอ้ยอยู่ภารกิจอะไรวะอยู่ในทีมทีมเดิมทีมไก่กานะครับดูดิครับว่าเราจะโดนเขายิงตายหรือเขาจะโดนสอยหรือไม่ ถ้าเราพร้อมเดี๋ยวเราเราไป
A few moments later.
เล่นกันเลยดีกว่า let's go กดดิ กดดิแก่รออะไรอะ เมจิใครวะให้มันเข้ามาดิเฮ้ย ไม่ทันละ
ใคร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ก็มีแต่
นี่ก็ไปเล่นทีมมันกันเลยดีกว่า มาใหม่แล้วเหรอวะ
ก็มีแค่เฮา ก็บอกแค่นี้
โอ้ทำไมกูแต่งตัวลาวอย่างงี้วะ <laughs> ใครเปิดไมค์ไหม
เนี่ยเสียงดังจัด
นี่แหละเขาเรียกเขาเรียกเขานี่แหละเขาเรียกว่า energy
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เสียงดังๆนี่แหละเขาเรียกว่าทุยทุย energy ในการเล่นเกมนี้ก็จะไปเป็นไก่เหมือนเดิมนะครับดูดิครับว่าจะรอดเอ้า เอ้ยอันนี้หมดอะไรวะเนี่ย
เออ
ธรรมดา เอาทำไมไม่ลงแรงนะ
ไหวเขาเหรอหัดกันเถอะ
ฮะ
ไปตรงนั้น
เอาเลยลงดีรออะไรอ่ะ
แกเป็น leader
อ๋ออ๋อโอเคครับ นี่ไปนี้แล้วกันเนี่ย ใครแยกมันอะอีแก่มึงไปเดี๋ยวของมึงอะ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถไฟโอ้
ตายเดี๋ยวก็ตายคอยดู
มึงอ่ะจะตาย
ไม่ตายหรอก แต่กูจะพรุ่งนี้แหละกูจะปรับแล้ว กูจะเข้าโหมดเล่นจริงจังอะคือแบบเล่นโชว์ไก่มันเป็นร้อย อี พี ละ
มาหึงเหอะห้าสิบยังบ่ถึงเลย
ถึงนี่เฮ้ย อุ้ยลงมาว่ะ ข้างหลังก็มีว่ะ กูว่าคุณน็อกก่อนแน่นอนมึงตายเอา
กูบอกให้มาโดดกับกู ควายจัด
เอาหมัดไปต่อยเขาก็ได้วะ
เหมือนมึงจะชนะเขาว่ะ ถ้าเขาเอากล้ามาแล้วเขาสอยคืนล่ะ
ไปตรงนั้น
ตุยอ่ะ
กูถามไอ้ตัวละครสัตว์ที่มันช่วยอะไรได้วะ
ทำให้มันช่วยช่วยช่วยป้องกันมึงไงแล้วก็ทำให้มันยิงคนไวๆได้ไง ทำไมถาม
ถ้าสัตว์ถ้าทุยทุยถ้าตัวละ ถ้าตัวละครสัตว์โหดๆนี่จะทำหายได้ปะ
อะไรนะ
ถ้าตัวละครสัตว์โหดๆนี่มันจะทำอะไรได้วะ
ก็ทำได้หมดอะ
เลยแล้วเขาคิวกันแล้ววะกูยังไม่ได้คิวเลย แหม เฮ้ยกูเจอแล้ว
อีไง
ไม่ต้องลงมึงอะ ตายเลยมึงอะ กูไม่ให้ลง เก็บหมดแล้วมั้งน่ะ เรียบร้อย สวยครับ กู
ขนาดนี้
สบายสุดในกูก็สบายสุดนี่ในในห้องอ่ะเนาะคือเขาเล่นเฮ้ยปืนไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยเออได้รับสไนน้องรักกูอะ เจอกูแน่มึง
อืม
กูจะกูกูจะเป็นกูจะหัดเล่นเอ้ยทุยกูอีกแล้วโอ้โห
อยากจะน้องรักมึง
พี่ก็จะหัดเล่นสไนนะครับอือบอกบอกเลยแบบจะตั้งใจหัดเล่นสไนถ้าน้องๆดูแล้วก็กดไลค์กด subscribe พี่เยอะๆพี่ก็จะหัดเล่นดีๆบอกกูก็บอกกูบอกไปร้อย อี พี แล้วมั้งเนี่ย ไป
บอกกดให้หรอกโรงเรียนมันกดบ่ได้
มันกดไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีอีเมลไง
ใช่แล้ว
เออลาวลาว
บ่ได้ลาวค่ะ
ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
รู้ค่ะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องมึง
รู้ทุกเรื่อง รู้เรื่องกูโอ้โหใครจะให้รู้เรื่องกูวะ โง่โง่อย่างโง่อย่างโง่
จะรู้ทำไม จะรู้ทำไมแหละเรื่องมนุษย์
คุณก็อย่างโง่สิใครไปอยากรู้ทุกเรื่องคุณนี่อะไรของคุณ พูดได้เพราะอีกแล้วผมอ่ะเออ
แล้วแต่คุณ
นี่แหละเดี๋ยวช่องจะบินเพราะพูดได้เพราะนี่แหละ
แล้วแต่คุณ
จะพยายามพูดเพราะๆละกันละกัน เฮ้ยกระสุนสไนด์เหรอวะ ไปอยากบวกแล้ว เฮ้ยใครคือเมจิวะ
เมจิก็เอ็กไอเลสไง
เอ้านี่เนี่ยวะ
ห่าวแล้ว
โอ้โห จะมาชาร์จเลยเหรอ
Double kill.
บอท
กระสุนก็ไม่ใส่
จะมาชาร์จผมเลยโห ไป บุกต่อเนื่องเลยดีกว่าเพราะว่าแบบ
แล้วตอนนั้นบอกให้ค่อยๆเล่น
ชื่ออะไรวะชื่อชื่อก็ ชื่อก็ลาวเกินเมจิอะไร คือต่อไปก็ต้องชื่อราชินีต้าใช่ไหมเข้าแคน
ไม่แกก็เข้าอยู่แล้วป้าชื่อชื่อกูริโต
เออกูถามจริงแล้วแคนอื่นนะจะชื่ออะไรชื่อแบบตั้งก็ จะชื่ออะไรมันก็เรื่องของเขาปะทำไมต้องเปลี่ยนเป็นว่าชื่อนามสกุล
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เนี่ยมีแคนสองแคนอะมาท้าหนึ่งมาท้าแบบว่าแบบอยากมีประเด็นมั้ง
คือประเด็นประเด็นในจอก็ไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นนอกจอก็ได้นะครับหยอกหยอกหยอกพูดเล่นอีกแล้ว สรุปแล้วกูโดนไล่เขาไล่ตีแน่
อุ้ยสามารถเด็กน้อยปสามปสี่นะ
เอา ชุบดิ
กูรู้ไม่ต้องเอ้ยผมรู้ไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณนี่พูดได้เพราะเลยผมอุตส่าห์พูดเพราะแล้วนะวันนี้ เออคุณ
จทลก ไม่ได้พูดคำหยาบนะ
Triple kill.
หัวหัว เฮ้ยเออชอบปืนนี้ผมเริ่มชอบปืนนี้แล้วสุ่มปืนนี้ให้ผมหน่อยดิ เฮ้ยเจอละเจอละ น็อกน็อก
Quadra kill.
น็อกน็อกเอออยากได้ปืนนี่ป่ะ
อุ้ยแกอย่าเดินไปตรงนั้นนะเอดอบทับตายเด้อถอยถอยออกมาถอยออกมาห่วย
ตรงนี้เหรอ
แค่เนี้ยบ่รู้เรื่องเลย น่ะน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงที่มันมีขีดน่ะ
อุ้ย แล้วก็มาอยู่จุดสุดเอ้ยเจอแล้ว
ของอยู่นี่
น็อกน็อก เออผมเออผมรู้แล้วผมจะเล่นปืนนี้ดีกว่าว่ะ
Dominating.
เออผมเริ่มถูกชะตากับปืนนี้ละ อาจจะต้อง ซ้อมนานหน่อยก็ไม่เป็นไร ผมเริ่มถูกชะตากับปืนนี้แล้วว่ะ ปืนสไนเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่มัน
สุ่มให้หน่อยดิสุ่มให้หน่อยดิ
ของอยู่นี่
ค่ะค่ะรู้แล้ว แต่เห็นอีกตัวแล้วว่ะ เออกูไม่ใช่ละกูเห็นเสาไฟเป็นคนละล่าสุดเออเจริญละเจริญ เจริญพรละ แตกเอ้ย น็อกน็อก เอ้ย วันนี้ก็แม่นนิดนึงนะ
Unstoppable.
ทำไมเขาได้คิวเยอะกันจุงเลย
ก็เห็นไงก็เห็นไงคุณแบบ คุณคือไก่ไม่ใช่ <laughs> ไก่ก็
หนึ่งหนึ่งกับผมไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวขอเวลาซ้อมก่อนอีกสักปีสองปีอย่างเงี้ย
เยอะเกินเยอะเกินมาเลยนะดอกเตอ
คือจะซ้อมจะเล่นอะไรวะไอวอลก็ยังกลางให้เป็นเลย เฮ้ยเจออีกตัวละ เฮ้ยอยากได้ปืนนี้เอาจริงดิ เนี่ยเนี่ยดูไว้ดิปืนอะไร
Rampage.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ารู้รู้รู้เคยเล่น
หาให้หน่อย
ปืนไฮโลมันคือปืนไฮโล
ไฮไลท์
เออ
ปืนอะไรก็ได้ที่เป็นสไนอ่ะสไนรัวที่มันรัวได้อ่ะไม่ใช่สไนนัดเดียวยิงอะไรแล้วชักทีละนัด
มันไม่มีซันไนหรอกสกินซันไนน่ะ
ยิงยิง เออก็ปืนไฮไลท์อ่ะยิง
ไปตรงนั้น
ยิงอะไรแล้วชักปืนนัดชักเนี่ยโอ้โหกูว่าเสียเวลาตายห่า
ไปตรงนั้น
โดนเขาใส่หัวตายแบบนี้
เออปืนที่มันรัวได้อ่ะ มันอยู่ไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนตรงไหน อ๋อในโดมเลยเหรอ บอกเลย
บอลอบอรู้ บอรู้เพราะไปเห็น
เจ๊เจอแล้ว
ไม่เห็นมีคนเลย
อ้าวไม่โดนสักนัดเลย เออสวย
ไม่มีคนเลย
ไม่มีไม่เหลือ
ไหนมันบอกใช่มีเนี่ยบอกใช่มีจากคนเลย
ไปตรงนั้น
ไปรถไปเลย
ไปตรงไหนตรงนั้นอะ น่าจะหัดเล่นตั้งนานแล้วอันนี้อะไรเล่นได้สองวันโอ้โห สองวันนี้กูจะเล่นเก่งแล้วมั้งเนี่ยตัดยังไม่ตัดสรู้เว้ย เล่นมาตั้งสามสี่ทีละไอวอลยังกลางไม่เป็นเลย ดู เห็นแล้วเหรอ เอ้ยลงยิมนี้มีไหมวะ
มันไม่ใช่โรงยิมมันคือสนามมวยไหม
เออติดพูดว่าลงยิมไปหน่อย ครับเอาไปหมดแล้วเหรอวะของอะ จะเอามาทำหอกไอ้ระเบิดเนี่ย เอามาก็ไม่ได้ใช้
เอ้า
เอา
airdrop ทับตาย
เอา
airdrop ทับตาย้
<laughs> โอ ย โอ้ย
ชุบหน่อย airdrop ทับตาย เอา
คือ
มึงอย่าเก็บของกู
เก็บของกู
เด็กกระโปงอะเสียงกระโปงจังเลยว่ะ
ไม่มันไม่ชัดเถอะควาย
เสียงกระโปงว่ะ
หัวตาย airdrop
อุ้ยมัน
อุ้ยมัน
มันไม่เห็นเด็กละ
มันไม่เห็นเด็กละ
ไหนวะชุบตรงไหนวะ
มึงไม่มีเหรียญมึงชุบไม่ได้
เอารถไปวางไว้หลังไว้หลังได้
จบตายโง่ๆไงแหละไปชุบให้มันหน่อยดิ เฮ้ยทำไมตานี้ไม่เจอเหรียญเลยวะ
ไปชุบกูดี
ไปชุบกูดี
แต่กูเจอ เยอะด้วยเยอะสุดเยอะมากเยอะมากๆ
เอ้ยเจอมาแล้วหนึ่งตัว เอา
Killing spree.
หัวหัว
ออ่างสระแอ
เฮ้ยอยากได้ปืนนี้ว่ะเติมให้หน่อยดิเอาจะเอาปืนเนี่ย คือกูจะลุ้นยังไงก็ให้ได้อะปืนเนี้ยวันนี้กูจะเอา ชอบว่ะ ชอบชอบชอบ
ไปชุบกูดี ไปชุบก
ชุบกู
บังไปชุบเอ้ยเออว่ะไม่ได้เปิดไมค์เปิดไมค์ด่ามไง
หนาวโพด หนาวโพดหนาวเหลือ ที่แรกกูจะเอารถอะไปวางไว้แล้วใช่ไหมเราก็จะเดินลงจากรถแล้วก็ให้ airdrop อะมันมันลงหลังกระบะแล้วก็ขี่เลาะทั่วตำบลอะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร จะโชว์จะโชว์ว่าว่าแต่ว่ากูขับ
เพื่อทำ
airdrop ว่างั้นเถอะ เฮ้ยเฮ้ย airdrop นี่มีของไหมวะอยากไปเอาว่ะ
มึงอย่านะ มึงอย่านะ อย่านะ
กูจะเอา
ไม่กูไม่ให้
เฮ้ยแล้วแล้วถ้าโดดที่ตายไหมวะลองดูก่อนดีกว่า
ถ้าโดนนี่มึงตายเหมือนกูเมื่อกี้เมื่อกี้เป๊ะเลยล่ะเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้
เฮ้ยยุทธการสไนไง
เอาไอวอลกูคืนมา
เอาไอ้วอลกูคืนมา
สิบหกลูกจำได้
หกลูกจำได้ กูมีสามลูกเนี่ย
กระโปกว่ะ
บอกมันมีสิบหกลูก
บอกมันมีสิบหกลูก
อยากกระโปก
บอกมึงมึงอย่ามากับกู
บอกมึง มึงอย่ามาอันนั้นกับกู
เฮ้ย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 
ด้านนอกมาด้านนอก
เฮ้ย
เก็บมาแค่สามลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้ airdrop เอ๊ะไม่ใช่ไอวอลใครจะเอา
เฮ้ยโอเคไอวอลกูอยู่ครบ
เฮ้ยโอเคไอวอลกูอยู่ครบ
ปืนนี้เหรอ มันก็ปืนเดิมนี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาเปิดเพลงเนื่องจากอะไรอีกเนี่ย
อีแก่เอาไป ไอวอล
มิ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 
สรุปมันมาก่อน
อู้ยี่สิบเอ็ดลูกสวยมาก
ไป
เยี่ยมเลยยี่สิบเอ็ดลูก
ทำไมเงียบจังวะวันนี้ แบบ
ตรงไหนฉันยังได้ยินเสียงเขาเปิดเพลงตึ้งตึ้งตึ้งอยู่
ไม่ใช่กูหมายถึงในเกม มึงก็โง่อีกแล้วฟังเลยก็โง่วะ
ด่ากูอีกแล้ว
สรุปมีแต่คำหยาบคายเออช่องนี้ช่องเขาจะบอกช่องไม่ดีติดเหลือง เดี๋ยวก็บินละอะ
ติดติดใบแดงจบ
ติดเหลือง
ติดใบแดง
ไม่เป็นไรถ้า เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี แบบติดตามที่จริงๆ เอฟ ซี ก็จะรู้เองเท่านั้นแหละ อะ แลมเพะเฮ้ยเหมือนมันมาเลยว่ะ มีอะไรบ้าง มีกระสุนไหมเออกระสุนก็เยอะละเหลือแต่ยิง มา
ได้เวลาลัดคิวคนบางคนละ
ไม่ได้หรอกผมเห็นก่อนแน่ เห็นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงได้แค่มองไง ได้แค่มองเขารักกันแล้วก็จากไป มองเขารักกันอ่ะดีแล้ว
สม น้ำนะ
ก็อยากได้ดาว snipe ว่ะดูดิมีไหม
ไม่มี
snipe เวล ทำไมกูไม่เห็นสักตัวแล้ววันนี้
ขอจอคนจริง
เออดี ดีว่ะ
ตอว
คือไม่ต้องทำอะไรก็คือ ก็คือมีลูกกระจอกเก็บให้หมดแล้วอะดูดิสบายจัด แค่เดินเล่นโง่ๆก็แบบ เขาก็ลูกกระจอกก็เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละ ดูดิโคตรสบายครับดูดิอะ เล่นคนเดียวมันก็จะ ระแวงระแวงหน่อยแต่นี่เล่นเล่นทีมนี่ก็คือแบบมีลูกกระจอกเก็บให้ไง
เก็บหมดไม่สนลูกใคร
<laughs> เก็บหมดส่วนลูกใคร เฮ้ยสไนเหรอวะมา มันได้เวลาละ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
หัวแตกตายจบ
แล้วก็เป็นกูนะที่กูเดินเล่นอยู่เฉยๆก็คือ
ชนะแล้วเหรอ
เอ้า เอ้าเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอาอีกตาดีกว่าก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็ กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า